สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดต ID กราฟบูธ3นะครับ ที่ ผมแนะนำ ใครที่แบบว่ากำลังจะหา ID ซื้อก็แนะนำให้ ID ประมาณนี้เนาะมันไม่แพงด้วยนะครับ ผมซื้อมาหลักร้อยนะ ID นี้นะครับ แต่ไม่บอกว่าร้อยเท่าไหร่นะครับ ลองเดากันดูเลยไม่ใช่ ไม่เขาเรียกว่าไงหลักร้อยหลักร้อย ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันนะครับว่าตอนนี้ ID เป็นยังไงกันบ้างแล้วนะครับ ผมก็ได้ไปฟาร์มค่อนข้างเยอะนะใครที่เห็นผมใน stream ผมจะแบบว่าเล่นเยอะค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวให้ดูเรื่องของ sup ก่อนแล้วกันเนาะ sup ผมก็ได้ปั้นมาประมาณนึงนะก็ได้ sup ดำ138นะผมว่าโอเคนะ เพราะว่ากราฟแบก sup ดำเลยครับ ที่จริงผมก็กำลังปั้นอยู่นะไอตัวพวกเนี้ยเดี๋ยวให้ดูแล้วกัน สีดำนี่ เนี่ยไอสองตัวเนี้ย คือถ้าสมมติทุกคนมีนะทุกคนปั้นได้เลยครับผมไอสองตัวนี้นะยังไงก็ได้ใช้นะ เนี่ย ตัวอื่นผมว่าไว้ก่อนเดี๋ยวปั้นไอสองตัวนี้เลย ที่จริงก็ยัดได้นะแต่ว่าไว้ก่อนแล้วกัน อยากยัดรุจิก่อนนะ เอารุจิให้บูท2แล้วเดี๋ยวมายัดพวกนี้บูท2แล้วก็ ฟาร์มเสร็จทุกวันนะ อันนี้นะอันนี้70วันนะ <laughs> ไอ้นี่เท่าไหร่เนี่ยอันนี้อีกประมาณ88วัน โอ้ต้องปั้นไอ้ตัวพวกนี้อีกประมาณ3 เดือนเนี่ยผมว่า3 เดือนเนี่ยตัวพวกนี้น่าจะเวล100แล้วกว่าจะบูตตันอีกนะอีกนานเลยนะครับนานมากแล้วของทรัพยากรก็ไม่ใช่ว่าจะพอทำนะเพราะผมไม่ได้เติมนะ ที่จริงผมว่าผมจะเติม ยัดอยู่นะ สัก100 กว่าบาทเพราะว่ามันก็ถามว่าเติมได้ไหมเติมได้แต่ ผมก็มองว่า สมมติเติมใช่ไหม มันก็ยังไม่ได้ขึ้นได้เลยนะอันนี้เติมคือผมมองว่าไอ้อันเนี้ยคือครบเลยนะ190ใช่ไหมถ้าเติมมันก็จะได้เดี๋ยวให้ดู ที่จริงพระอันนี้คือแบบ พอดีเลยอะ แต่มาเสียดายมันไม่คูณ2ถ้ามาคูณ2ผมเติมละ เดี๋ยวให้ดูแล้วกัน เนี่ยอันนี้มันจะได้ ไอเศษทำพุทธ3อันนี้มันจะได้60ไปนะ ได้60เนาะ แล้วก็อันนี้ได้อีก140ก็เป็น200ละก็คือพอดีเลย ได้เหลืออีก10อันด้วยซ้ำนะ แต่ที่จริงก็น่าเติมนะแต่ที่จริงก็อยากจำครับ2ถ้าเติมดีไหมเนี่ย แต่ว่า มันได้ของเดฟด้วยแหละเดฟเราก็ขาดเนาะ เติมอันนี้เสร็จแล้วก็ เก็บไว้เติม part 2ดีไหม135 บาท34 บาทก็ ที่จริงมันก็เติมได้นะมันก็แบบว่า ไม่ได้แพงขนาดนั้นอะ ได้เศษอันนี้10 ต้นไอดีก็จะไวขึ้นประมาณหนึ่ง ก็ได้นะ แต่ผมต้องขาดอีกกี่เศษเดี๋ยวนะ ที่จริงถ้าเติมมันก็เร็วขึ้นนะแต่ถ้าไม่เติมมันก็ช้าแต่ถามว่ามันต่างกันเยอะไหมก็ไม่นะ แป๊บหนึ่งแล้วกัน ไม่ต่างกันเยอะดีถ้าเติมกับไม่เติมไอ้อันเนี้ย ไม่เหลือเลยแฮะ ไอ้ตัวพวกนี้แหละ ไม่ใช้3 โบอาผมไม่ใช้อยู่แล้ว ไม่คิดจะทำบูสตันด้วย โบติโทระก็เหมือนกัน ไอ้นี่ด้วย โคอาล่าก็เหมือนกัน โอ้โห แล้วกะว่าจะเจอแต่พาคูณ2ไปไปมามา ลั่นกันหน่อยไหม โอเค เดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวผมไปขออนุญาตเติมเลย มันจะได้ไวหน่อย แล้วก็เดี๋ยวผมค่อยเก็บไว้ไปเติมไอ้อะไรนะพาคูณ2ละ แต่อันนี้มันเป็นเดฟอะดิ แล้วขายเติมในพาคูณ2แหละ อดใจไม่ไหววะเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่ เรียบร้อย
<laughs>
<laughs> แล้วก็ เฮ้ย แค่เดี๋ยวผมจะไปแลกออกปีดาโอเค สักครู่ แล้วก็นี่ มี24โอเค ปึ๊บ โอเคเสร็จแล้ว โอ้โหพอดีเลยว่ะ เหลืออีก40เศษ40เศษเติมพระคูณ2 2รอบ ตอนนั้นก็จะพอดี โอ้โหแต่แบบ เอ้ยอย่าได้บูทวิบับแล้วว่ะ อีก30นะ แต่ใครจะไปเล่นกราฟไหววะทุกคน top 100เนี่ย นึกว่าผมต้องเล่นกราฟ top 100โอ้ต้องกลายเป็น main กราฟเลยเหรอได้อยู่นะ ลองดูผมว่าผมน่าจะต้องเก็บว่ะแต่มันเสียเวลาดิ เราพักคูณ2ดีกว่าแล้วค่อยเติมอีกรอบนึง เดี๋ยวสิน่าจะได้บูท2อย่างมั้งเพราะว่า โอ้ยังอีก โอเค แล้วก็โลโลโนอาโซโลที่ผม อึ๊บ ดู ขาดหมดอะ <laughs> จริงทำบูตตันได้นะ แล้วก็ ซับเดียวน่าจะตรงนี้ ผมไม่แน่ใจแต่นะขออนุญาตลองดูซับเดียวดิ 18.5 นั่นไงน่าจะเป็น 18.6ก็ถ้าทำตันน่าจะได้ 18.6 ตัวเดียวอะแล้วดูดิตัวอื่นได้ 16.3 อะทำเสร็จได้ 16.4 อะ ถ้าตัวเดียวแบบปูตันคือลั่นมากนะครับ รอเลย แล้วได้ติดท็อป100เว้ย มีอีกไหมเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน ตัวอื่นไม่มีแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรทำให้มันเป็นเลขคู่ได้ละทำให้มันเป็นลงท้ายด้วย0ได้อยู่ ผมต้องไปเก็บสีฤดูกาล เอาคู่กับเจอดำดีไหมเนี่ย เฮ้ยคู่นี้ก็ได้แหละ แต่ผมต้องไปเก็บอีกเยอะเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวมาอัปเดต เพชรด้วยเนาะเพชรผมมี714ถามว่าหาจากไหนใช่ไหมครับผม หาจากนี่เลยครับ นี่นะฝึกฝนนะครับ ฝึกฝนตัวเองบ่อยๆเว้ยนี่นะครับแต่ก็ยังมีบางอันที่ผมยังเก็บไม่ครบนะเนี่ยนี่ normal ครบละ อันนี้ hard ผมยังไม่เก็บนะครับยังเก็บไม่ครบนะตัวนี้ก็เก็บไปได้ประมาณนึงนะ ต้องมี hard อีกที่จริงก็เก็บได้อีกประมาณราวๆเกือบ300แหละ ขั้นต่ำมันจะมา200อ่ะ ก็ อาจจะได้เก็บได้ถึง1,000อ่ะแต่ ผมก็ไม่รู้จะเปิดตู้ไหนตอนนี้มันไม่ค่อยมีตู้ไหนน่าเปิดนะครับ ผมก็เลยเก็บยาวเลยโบผมก็ไม่มีแต่ผมก็ไม่ถึงการันตีแล้วผมก็ว่าตัวมันอ่ะมีตัวอื่นแทนได้อยู่นะ รจิอย่างเงี้ย ผมก็มีละมีสายวิ่งแล้วผมก็ไม่ได้ต้องการสายวิ่งขนาดนั้นนะคือผมอยากเปิดเฉพาะท่าพิเศษแล้วเดี๋ยวนี้ เพราะว่าท่าพิเศษแบบว่ามันทำซับได้ด้วยแหละ คือประเด็นมันไม่ใช่อะไรหรอกมันได้ทุกสีไง ตัวมันเองก็ได้180กว่าถ้าสมมติ10ตัวนะถ้าทำบูท3ตันอ่ะแล้วถ้าสมมติสีอื่นอ่ะมันก็ได้160กว่า เท่ากับว่าเราทำแค่ซับสีพิเศษก็คือสีดำกับสีขาวเราก็สามารถใส่ได้ทุกสีแล้ว ซับก็ ผมมองว่าแท็กมันใส่ร่วมกันได้มันก็จะกลายเป็นแท็กแบบนี้เนี่ย แต่ผมก็ใส่สมมุติว่าผมทำแค่6ตัวแล้วอีก3ตัวที่เหลือผมค่อย ทำแยกก็ได้อย่างเงี้ยทำแค่6ตัวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยผมก็ทำแยกได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้แรงผมก็อยู่ SS แล้วนะครับ นี่ แบบว่าเล่นซับแบบประมาณนี้ก็ขึ้นได้ SS ก็ไม่ยากนะครับไปดูในซีผมได้นะ พยายามอยู่ SS นะครับทุกฤดูกาลนะจะได้ของครบนะครับ แล้วก็ เนี่ยของพวกเนี้ย คือแบบหาโคตรยากเลย แทบไม่มี รอก่อน รอลั่นลั่น <laughs> ขายนิดเดียวเองเสียดาย หมดแล้วผมอยากลั่นมากตอนเนี้ย ซับอื่นก็เพิ่มขึ้นมาประมาณนึงนะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูซับอื่นๆแล้วกัน132 ถ้าเป็นสีเขียวล้วน ก็ได้145นะครับจุด7นะครับ ถ้าเล่นนะ ตอนนี้ผมโฟกัสกับสีดำมากกว่านะเนี่ยไอ้2ตัวเนี้ย กำลังทำเลย ไอ้นี่มันได้ Defender กับโลกใหม่ใช่ไหม Defender แกนไลน์ด้วยไม่ใช่โลกใหม่ เหลืองเลย แต่ไม่มีตัวอื่นมันก็ต้องทำอะนะ มันเป็นตัวฟรีที่ทำง่ายสุดแล้วอะ มันก็ต้องทำอะทำก่อน แล้วแต่ทรัพย์อื่นๆมันก็160หมดนะครับเราไม่ต้องไปเสียทรัพยากรลงไอ้ตัวพวก 2-3 ดาว4ดาวเลยเราทำแค่สีดำก่อนแล้วเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆทำดันๆขึ้นมาเป็นบูตันอะไรเงี้ย แต่ผมบอกเลยครับว่าอย่างนี้มันใช้เวลานานมาก นะ แล้วมันประหยัดทรัพยากรสำหรับแบบสายแบบเติมน้อยอย่างเงี้ยมันก็ประหยัดทรัพยากรได้เยอะนะถ้าเติมแบบเรื่อยๆมันก็ทำทุกสีได้แหละครับแต่ว่าถ้าสมมติไปไอดีแบบใหม่ๆอย่างเงี้ยมันทำพวกนี้มันทำยากนะมันใช้ทรัพยากรเยอะนะครับ ดูอย่างผมก็ได้นะ ใช้ทรัพยากรเยอะไหมอะดูเอานะครับ เติมไปก็ไม่ใช่ว่าจะได้เลยนะ หลับไป134บาทฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้เงินผมที่บินไปด้วยนะครับ <laughs> หลับอ่ะ134บาท นะครับ เดี๋ยวผมน่าจะไปไต่ไอ้อะไรอะ กราฟต่อละผมน่าจะไป ลำในแรงต่อละ ถ้าดำล้วนได้ไหมเนี่ย ดำล้วนมันจะได้เยอะกว่านี้ไหมเดี๋ยวลองดิ น่าจะเท่าเดิมนะ เท่าเดิม โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้มาอัปเดตให้ดูคร่าวๆแล้วก็มาเติมยัด นิดนึงนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ